สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพับนะครับผมระบบ Axis Lock นะครับเกรดพรีเมียมงาน oem นะครับแบรนด์ผีเสื้อมาแบ่งปันให้นะครับผมสวยแน่นอนครับได้สินค้าพร้อมกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับข้างในมีใบให้นะครับมีป้ายให้นะครับระบบ Axis Lock นะครับผมพร้อมซองผ้านะครับตาแบรนด์นะครับผมมีตัวล็อกให้อย่างดีนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับ ระบบ Axis Lock นะครับผมเปิดปิดใบมีดโดยใช้ปุ่มนี้นะครับผมกดปุ่มนะครับแล้วสะบัดออกได้เลยนะครับผมเปิดได้รวดเร็วนะครับผมเล่มนี้ความยาวรวมเจ็ดนิ้วนะครับผมใบมีดเหล็ก เอส สามสิบ วี นะครับความยาวใบมีดสามนิ้วนะครับใบมีดสองสีนะครับตรงนี้เป็นสีซาตินตรงนี้เป็นเงานะครับเงินเงานะครับผมปั๊มตาโลโก้แบรนด์นะครับผมชื่อรุ่นหนึ่งห้าศูนย์สามหนึ่งนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับความยาวรวมเจ็ดนิ้วนะครับใบมีดสามนิ้วนะครับผมความกว้างใบมีดหนึ่งนิ้วนะครับสันหนาสามมิลนะครับผมสันเป็นหยักสองจุดนะครับสวยงามนะครับผมด้ามจับ จี เท็น เกรดพรีเมียมลายไม้นะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมแบบประกบสองฝั่งนะครับน้ำหนักเบาแกนกลางเป็นเหล็กนะครับผมมีตัวยึดแกนกลางสามจุดนะครับผมสามารถย้ายกิฟเหน็บกางเกงได้ทั้งสองด้านนะครับนี่นะครับสามน็อตสามตัวนะครับตรงนี้นะครับผมด้านท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับความยาวด้ามจับสี่นิ้วนะครับผมเมื่อกางใบมีดแล้วระบบจะล็อกนะครับผมพับกลับไม่ได้แน่นอนนะครับผมจะพับกลับต้องเอากดตัวนี้ลงนะครับผมนี่ถึงจะพับกลับได้สวยงามแน่นอนนะครับผมเล่มนี้ยาวรวมเจ็ดนิ้วนะครับผมสันหนาสามมิลนะครับผมราคาเบาๆนะครับหกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับคมกริบแน่นอนนะครับน้ำหนักเบานะครับแปดสิบห้ากรัมเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับผมนี่คมคมกริบแน่นอนนะครับคมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับรับประกันให้นะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมมีของมาไม่เยอะนะครับสวยแน่นอนนะครับผมระบบ Axis Lock นะครับผมจะพับกลับก็กดตัวนี้ลงนะครับผมแล้วก็พับกลับได้เลยนะครับผมตอนเปิดก็กดตัวนี้ครับแล้วสะบัดขึ้นแล้วก็ปล่อยนะครับผมตอนพับก็ใช้มือเดียวได้นะครับผมสะบัดแรงๆนะครับแบบนี้เลยครับผมสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับผมตอนพับเก็บก็กดนะครับแล้วสะบัดเข้าแล้วก็ปล่อยนะครับผมใช้งานง่ายเปิดได้รวดเร็วนะครับมีดพับระบบนี้จะราคาแพงนะครับรับประกันไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะครับผมผมได้กำไรบางๆนะครับผมเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเปิดลื่นเปิดง่ายนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ น้ำหนักเบา แปดสิบห้า กรัมได้สินค้าตามคลิปเลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมสวยแน่นอนนะครับเล่มนี้เกรดพรีเมียมนะครับผม ไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะนะครับ รับประกันนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สะดวกทางไลน์ที่สุดนะครับผม แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอด แมน เอช เค นะครับผม เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ ถ้าไม่เล่นไลน์เล่นเฟซก็โทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ สวยแน่นอนนะครับผมมีปัญหาอะไรส่งรูปแจ้งปัญหามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ เล่มนี้เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม ระบบ Axis Lock นะครับ ของดีแน่นอนนะครับ รับประกันให้นะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ